ชบาเมเปิ้ล ต้นไม้ใบสวยสีแดงเหมือนใบเมเปิ้ล ออกดอกก็สวยงามมาก และยังรับประทานได้อีกด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นพืชตระกูลเดียวกับกระเจี๊ยบค่ะ ชบาเมเปิ้ลเป็นพืชที่มีใบสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ถ้าไม่โดนแดดใบก็จะมีสีเขียว และต้นก็จะไม่ใหญ่มาก แต่ถ้าโดนแดดเมื่อไหร่นะคะ ใบจะเป็นสีแดงและต้นก็จะเจริญเติบโตไวมากค่ะ และใบของชบาเมเปิ้ลสามารถนำมาใช้ในการประกอบอาหารได้ด้วยค่ะ จะมีรสชาติเปรี้ยว มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว ส่วนใหญ่จะนำมาเป็นท็อปปิ้งแต่งหน้าเค้กหรือว่าแต่งหน้าขนมค่ะ ลักษณะของชบาเมเปิ้ลนะคะ จะมีลำต้นเป็นไม้พุ่มสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ลำต้นกิ่งก้านจะมีสีแดงถึงสีแดงอมม่วงนะคะ จะมีขนแล้วก็เปราะง่ายค่ะ ลำต้นผิวเรียบค่ะ ส่วนใบจะเป็นใบเดี่ยวเว้าลึกเป็นสี่แฉกคล้ายกับใบเมเปิ้ล ออกเรียงสลับก้านใบยาวหลังใบเส้นนูนขึ้น ระหว่างใบที่งอกออกมาจะมีหูใบประกบสองข้าง เป็นตำแหน่งที่สามารถแตกกิ่งหรือใบใหม่ได้ค่ะ ดอกจะออกเป็นดอกเดี่ยวหรือว่าคู่ค่ะตามซอกใบ โคนดอกเชื่อมติดกันเป็นหลอดปลายใบแยกเป็นกลีบ ดอกจะมีสีแดงกล่ำมีห้ากลีบ มีใบประกบรูปใบหอก ใจกลางดอกมีสีม่วงเข้มถึงดำ กลีบเลี้ยงมีห้าแฉกสีแดงถึงแดงอมม่วง มีเกสรตัวผู้จำนวนมาก ก้านเกสรเชื่อมกันเป็นหลอด ล้อมรอบด้วยเกสรตัวเมีย ปลายเกสรตัวเมียแยกเป็นห้าแฉก โผล่พ้นหลอดเกสรตัวผู้ ดอกจะบานช่วงเช้าและก็หุบตอนสาย ออกดอกตลอดปีแต่จะออกมากช่วงฤดูหนาวค่ะ แล้วก็มีผลค่อนข้างกลมค่ะ ยอดแหลมมีสัน มีกลีบเลี้ยงหุ้มผลไว้ ภายในมีเมล็ดจำนวนมากผลเหมือนกับผลกระเจี๊ยบแดงค่ะ การขยายพันธุ์ในปัจจุบันต้นชบาเมเปิ้ลนิยมขยายพันธุ์อยู่สองวิธีด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง การเพาะเมล็ดค่ะ แล้วก็ สอง การปักชำกิ่งนะคะ การปักชำกิ่งก็คือการเลือกกิ่งที่มีความหนาแล้วก็แข็งแรง ให้ลิดกิ่งที่อ่อนออกไปนะคะ เพราะว่ามันจะไม่มีรากแล้วก็อาจจะเน่าได้ จากนั้นก็ตัดเป็นท่อนๆ ท่อนละประมาณ สองถึงสาม นิ้วปักลงดินให้กิ่งตั้งแบบแนวทะแยง รดน้ำอย่าให้ดินแห้ง แต่ถ้าปักชำในฤดูร้อนก็สามารถเอาถุงมาคลุมเพื่อลดการคลายน้ำได้ค่ะ วิธีการปลูกชบาเมเปิ้ลนะคะ เขาจะชอบแสงแดดจัดตลอดทั้งวันนะคะ สามารถปลูกไว้กลางแจ้งได้เลยค่ะ สอง ควรจะรดน้ำให้ทุกวันนะคะ วันละครั้งแต่ว่าห้ามน้ำขัง เพราะว่าจะทำให้โคนเน่าแล้วก็ติดโรคได้ ข้อที่สามคือชอบดินร่วนปนทราย ข้อที่สี่คือการบำรุงใส่ปุ๋ยเช่นปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยสูตรเสมอก็ได้ค่ะ เดือนละครั้ง นอกจากปลูกลงแปลงแล้วยังปลูกในกระถางได้ด้วยนะคะ แล้วก็ควรนำกระถางวางไว้ในบริเวณที่โดนแสงแดดทั้งวันนะคะ หรือไม่ก็อย่างน้อยก็ครึ่งเช้าถึงบ่ายก็ได้ค่ะ เช่นบริเวณหน้าต่างหรือว่าข้างๆประตู เพราะนอกจากจะเป็นผักสวนครัวแล้ว ยังเป็นไม้ประดับได้อีกด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีดอกสีแดงสดดูโดดเด่นมากค่ะ แล้วก็สามารถตัดแต่งให้เป็นทรงพุ่มสวยๆได้ด้วยนะคะ หรือถ้าเราจะปล่อยให้มันเจริญเติบโตโดยที่ไม่ตัด แล้วก็ปลูกลงดินนะคะ ต้นชบาเมเปิ้ลก็จะแตกหน่อ แล้วก็กิ่งออกด้านข้าง จนเป็นทรงพุ่มขนาดใหญ่ สามารถสูงได้ถึง สอง เมตรเลยค่ะ แล้วก็อย่าพยายามให้โคนต้นมีใบที่เน่า หรือว่าใบที่ร่วงหล่นบริเวณโคนต้นมากเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้การถ่ายเทอากาศไม่สะดวก จะทำให้เกิดเพลี้ยแป้งค่ะ แล้วก็ราดำนะคะ โรคที่ต้องระวังก็คือโรคเพลี้ยแป้งนี่แหละค่ะ ยิ่งในฤดูฝนแล้วจะยิ่งเกิดขึ้นง่ายนะคะ ดังนั้นก็ควรจะจัดวางหรือว่าปลูกต้นชบาเมเปิ้ลในที่ที่แจ้งที่มีแสงแดดเพียงพอ แล้วก็มีลมถ่ายเทได้สะดวกค่ะ ท่านผู้ชมคะ ประโยชน์และสรรพคุณของชบาเมเปิ้ลนะคะ เขาจะต้านอนุมูลอิสระ ชงชาหรือว่าทานสดเป็นผักสลัดก็ได้นะคะ อีกทั้งยังทำแยมกับทาขนมปังได้ด้วยค่ะ แล้วก็ช่วยบำรุงผมได้ด้วยนะคะ รักษาโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อรา หรือไม่ก็แก้ปัญหาประจำเดือนมาไม่ปกติ หรือว่ามีฤดูขาวได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและโปรดกดติดตามให้กับช่อง sarathai ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ